อีกวงหนึ่งนะครับวันนี้มี2วงนะครับวงแรกก็วงข้าวชาวนาที่สุพรรณกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอีกวงหนึ่งนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็คิกออฟเหมือนกัน กดปุ่มจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวสวนยาง นะครับชาวสวนยางก็ถามเหมือนกันว่าแล้วชาวสวนยางล่ะได้ไหมได้เหมือนกันเพราะว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติกรอบวงเงินไว้ประกันส่วนต่างนะครับ ให้กับชาวสวนยางนี่ประมาณ 10,000 ล้านบาทเศษนะครับวันนี้เนี่ย ทางคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะครับก็ได้กดปุ่มจ่ายส่วนต่าง นะครับงวดที่1และ2นะครับให้กับพี่น้องชาวสวนยาง โดยงวดที่1เนี่ยวงเงิน900ล้านนะครับงวดที่2เนี่ย540ล้าน รวมแล้ว 1,440 ล้านครับ นี่กดปุ่มกันอย่างนี้เลยนะครับเงินปลิวว่อนออกมาจากตู้ ATM ของธนาคารธกส.เลย งวดที่3ถึง6นะครับทุกเดือนจนถึงเดือนเมษายน 2565 โดยงวดที่3จะเริ่มจ่ายวันที่7มกราคม 2565 วงเงิน 8,628 ล้านบาทนะครับ ซึ่งนี่คือวงเงินที่จะจ่ายในช่วงงวดนี้แล้วก็ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับจากวงเงินที่เตรียมไว้ 10,065 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ สำหรับยางแผ่นดิบสูงสุดนะครับที่เกษตรกรจะได้รับต่อครัวเรือนก็คือ 3,835 บาทนะครับน้ำยางข้น 2,975 บาท ส่วนยางก้อนถ้วย นะครับไม่ได้ครับถามว่าทำไมถึงไม่ได้เพราะราคาสูงจากราคาอ้างอิงของ กระทรวงพาณิชย์นะครับเพราะว่าเขาขายได้ราคาสูงกว่าที่รัฐบาลประกาศอ้างอิง 22 23 เนี่ยมันสูงกว่าไม่ต้องจ่ายส่วนน้ำยางข้นกับยางแผ่นนะครับราคาต่ำกว่าเขาก็จ่าย และก็พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยยางแผ่นนี้ก็ราคาค่อนข้างดีเกิน60 บาทขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับไปฟังซุ้มเสียงของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ตรงนี้หน่อยครับ
ผู้ปลูกข้าวในส่วนของยางนะครับก็จะมีการจ่าย เงินส่วนต่าง วันนี้ เช่นเดียวกันสำหรับงวด1กับงวด2รวมแล้วเป็นเงิน 1,439 ล้านบาทที่วงเงินน้อยหน่อยก็เพราะว่าปีนี้ราคายางดี นะครับยางน้ำยางข้นเนี่ยแต่60แล้วครับจากที่เราประกันไว้57ส่วนยางก้อนถ้วยเราประกันไว้23แต่24 25 26เป็นเวลาเป็นปีแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินส่วนต่างก็น้อยลงแต่เกษตรกรก็พอใจนะครับเพราะว่าราคามันดีขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับ ซึ่งวงเงินสำหรับประกันรายได้ยางทั้งปีจะมีการจ่ายทั้งหมด6งวดรวมเป็นเงินประมาณ 10,000 ล้านบาท เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ อย่างน้อยชาวสวนยางและก็ชาวนาก็น่าจะมีความสุข เพราะว่าถือเป็นวันคิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างรอบใหม่ หลังจากค้างคากันมา เดือน2เดือนในช่วงที่ผ่านมา ส่วนข้าวโพด ปาล์มมันสำปะหลัง อันนั้นก็ จะจ่ายเงินส่วนต่างไปตามระบบ แต่ก็ขอเรียนว่าขณะนี้ข้าวโพดเนี่ยราคาดีกว่ารายได้ประกัน เพราะข้าวโพดเราประกันโล8.50 บาทตอนนี้ไป9.50 บาท แล้วก็ สำหรับมันสำปะหลังเราประกัน2.50 บาทตอนนี้เลยไปถึง2.6 บาท 2.7 บาทแล้วนะครับ รวมทั้งปาล์ม ซึ่งราคาดีมาก เพราะว่าปาล์มเราประกัน4บาท ตอนนี้ไป8บาท9บาท เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ คงไม่มีเงิน ส่วนต่าง แต่ เกษตรกรก็พอใจ ส่วนพืชเกษตรตัวอื่น เช่นผลไม้ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรรัฐบาลก็ดูแลนะครับ เพราะว่าเรามีมาตรการเชิงรุกกำหนดไว้จบแล้วสำหรับฤดูหน้ามี 17 มาตรการ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง ปีหน้าผมก็ยังเชื่อว่าราคาผลไม้ถ้าไม่มีปรากฏการณ์อะไรที่พลิกแผ่นดินให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเกิดภัยธรรมชาติใดๆขึ้นมา
ครับนั่นก็เป็นเรื่องของการจ่ายช่วยเหลือชาวสวนยางนะครับ แล้วก็ พืชผลไม้อื่น คุณจุรินทร์ก็ให้หลักประกันว่าปีหน้าไม่มีปัญหาพร้อมดูแลนะครับ